สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้เมนูพิเศษจ้ะพี่น้อง ป่นกบค่ะ ได้กบมาสองโตค่ะ มาป่นค่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้มซะก่อนเด้อค่ะ ต้มใส่น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกก็สิมีใส่เป็นใบเตยกับใบบักขามอ่อนลงไปนำค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ใส่บักพริกลงไปต้มนำเด้อจ้า สำหรับกบนี่สิต้มให้เปื่อยเลยค่ะ เพราะว่า อ่า ตอนที่เอามาเฮ็ดป่นน่ะค่ะ สิตำทั้งโตลงไปค่ะ บ่ได้แกะชิ้นส่วนเพิ่นออกเด้อจ้า ก็ตำไปเบิดทั้งสองโตเลยค่ะ ค่ะ พอสุกเปื่อยเรียบร้อยค่ะ เราก็มาตำบักพริกค่ะพี่น้อง ตำบักพริกแล้วก็เอากบลงไปตำนำเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำต้มปลาร้านี่ล่ะค่ะ มักหลายก็ใส่น้ำหลายค่ะ แต่ว่าอันนี้กินกับข้าวเหนียวก็สิใส่น้ำ เอ่อ พอเจาะนี่ล่ะค่ะ พอได้คุยค่ะพี่น้อง แล้วก็เครื่องหอมก็เป็นหอมแดงกับต้นหอมผักชีจ้า ปรุงรสก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งค่ะ กับผงนัวแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ข่าลวก ผักขาลวกค่ะ อ่า ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะคะ แล้วก็สิกินกับต้มหอยหอมค่ะ อันนี้แจ่วนี่เป็นแจ่วส้มเด้อจ้า เอาไว้จิ้มกับบักหอยค่ะ แล้วก็สิมีส้มผักเสี้ยนค่ะ กินกับป่นกบเข้ากันดีดีค่ะพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ